เขาอยากแบบ
แบบอันนี้เป็นแบบอันลำวงแบบบ้านๆแบบแค่แบบเป็นอันเป็นแบบบ้านเฮาตะกี้บ่ได้ขายเบียร์แต่ว่าขายปี้เนาะขายปี้เขาฟ้อนลำวง
บ้านเขา พี่ เขาขอเพลงยังเขาก็ขอได้นะคะเราซื้อปีแล้ว
แม่น แนวมา
โอ้มือแรกนี่ใช่ไหมว่ามีนักร้องมาพิเศษนะคะต้องซื้อปี
<laughs> แนวมาแต่ไกลคิดว่าสิค้างเป็ด <laughs> ว่าหยอกให้ซื่อเด้อแบบ
นั่งรถไถแล้ว
มันแต่โดนแล้วเนาะ ป้าทางรถไถงามมาเลย
มื้อนี้แบกสัมภาระนะพี่น้องเข้ามาไกลเลยแบบ
แหวกสัมภาระ <laughs> มื้อนี้อยู่บ้านอันโพสีแก้วเนาะทุกคนอยู่เมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขต ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปเมือง
รู้ว่ารถไถคันนี้
อาจสะพรเนาะแล้วมาแวะงานบุญ
เอ้าบ่แม่นมาอาสปอน
บ่ฮอดยังบ่ทันได้ฮอดตอนนี้อยู่เมืองอาจสะพังทอง
เอ้า อันนี้เมืองอาสปอนเลย
บ่แม่นอันนี้เมืองอาจสะพังทองเนาะทุกคนอยู่บ้านโพสีแก้ว
สีแก้ว
อันนี้เป็นบุญกลุ่มเขาเป็นบุญบ้านเขาเจ้าเนาะทุกคนก็สิมีอันขบวนฟ้อนจากน้องๆนักเรียน มาจากโรงเรียน มัธยมแถวใกล้นี่แหละ <laughs> แต่ว่ายอมรับว่าเก่งอหลีสี่บทเพลงแดดก็แดด
สี่บทเพลงแบบแดดกับแดดตอนเที่ยง
ต อน นี้12 โมง
ตรงเลยแหละ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศในงานต่อนะทุกคนว่า
อยากเฮ็ด
บรรยากาศมันแนวใด
แม่บ่อยากเจิดเอาบ่ดังเคยเจิดอยู่
แต่ยอมรับว่ามันต่างเนาะต่างกับบ้านเฮา
ขึ้นหอดบ้านเฮาตะกี้
ต่างอยู่หม่องว่า มันเป็นแบบบ้านเฮาแตะกี้เนาะ
แต่ว่าถนนหนทางเขาบ่แม่นนะพี่น้อง
แม่นแต่ว่าถนนหนทางเขาน่ะดีรู้กว่า
ดีกว่าบ้านเรา
อันนี้ก็สิเป็นอัน เขาเอิ้นว่า
เขาอันอิหยังเกาะ
เป็นเล่นเกมเนาะแบบว่า นี่เจอกันซ้ำไปใส่ได้หยังก็เอาอันนั้น ลองก็ได้บ่
เฮ็ดอะไร
ความเฮ็ดท่านได้แล้วนี่ลองเจิดก่อนก็ได้บ่
ได้ใบหนึ่ง
เฮ็ดอะไร
ใบหนึ่ง
โยนให้มันกบน้ำซะ
เฮ็ดอันนี้
เออเห็นนั่นแหละ ถ้ามันกลัวไม่ได้เงิน500,000บ่แม่นบ่ <laughs> กลัวมันยังก็ได้อันนั้นเนาะ
เดี๋ยวขอลองเด้อ กลัวหมอหนำนี้
โดย
ยืนอันนี้ให้เนาะ หนึ่งสองสาม
เกือบได้
<laughs> มันก็มีโอกาสได้อยู่ได้
ได้แหละ
มีโอกาสได้อยู่ ขึ้นกับความแม่น อ๋อ ขอบใจเด้อเดี๋ยวคันพูดแล้วตอนนี้มันยังกินบ่ได้มันตากแดดโคกนะอย่ามันระเบิดว่ามันเศร้าฮ้อนซะก่อน
ปล่อยหยอก
<laughs> ว่าหยอกให้ซื้อ บ่ มาแต่สองลาวสตาร์ แถวนี้เวลาถ่ายคลิปเขาเจ้ามีแต่มักสิถามมาแต่สถานีโทรภาพหรือว่าสถานีโทรทัศน์บ่
อันนี้ถ่ายได้บ่ ถ่ายได้อยู่
ได้อยู่ มันอยู่บ่ผู้สาว
อันหนึ่งเออ ลองเล่นลองเบิ่ง
เฮาก็บ่ค่อยมักปานใดดอกการพนันนี่มื้อวานนี่เบิด9
เอากับบ่คอยมักปานใด
ล้านบ่มักปานใด
เกาล้าน
ขนาดบ่มักได้ได้
เกาล้านนะผาก
คันมักอาจจะสิทำได้
เอาตัวใดแปะ
ผู้สาวนี่มาแต่โรงเรียนได้เนาะผู้สาวนี่
เอาตัวกบสเปล
ตะกบ สเปลตะกบเนาะทุกคน
บ่เคยเล่นจักเทื่อพี่น้องทำเด้อเติมทำท
กับปูได้แม่
โอ้ยกุ้ง
ำโอ้ ยกุ้ง
เป็นน้ำเฮาลงหน่อยโพดประจัก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกพี่น้องเอาอีก
เป็นน้ำเฮาลงหน่อยโพด
ถ้าบ่เล่นมันก็บ่ม่วนเด้
แบบลินแบบพอดีม่วนนะลินพอเป็นสีสัน
น้ำเต้า <laughs> ใส่เอาเองน้ำเต้า
กุ้งนะมันยังสิออกอยู่ได้กุ้งนะ
ยังเสียวอยู่วะ
เดี๋ยวเราเปิดก่อน
โอ้
<laughs> อย่ามาตีหัวกันตีเลย
น้ำเต้าได้ใส่แล้วได้คือเป็นกุ้งเอาอีกวะเอาอีกวะ พอนะ
ไกลไกลไกล
ไกลบ่ พูด
เจลัดบัดนี้เบิดโตแล้วบัดนี้
3,000แล้ว
3,000 กีบ ขนาดมันออกเบิด3นะครับก็ได้ทื่นขึ้นแล้วเนี่ย
เออ 1,100ได้เท่าไหร่
1,100ก็ได้1,100
โอ้
เจ้าคือบ่บอกเฮา
แน่เงียบกิ๊บบัดนี้นะเงียบกิ๊บ
เบิดโตแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวขอไปเบิ่งหม่องใหม่ก่อนเบิดโตแล้วตอนนี้
เบิดแล้ว
มาจะบอกทำหน่อย เงียบ <laughs> ตัวนี้เป็นคล้ายๆกันเนาะตัวนี้ บ่ต้องอายเด้อบ่ต้องอาย <laughs> อ๋ออันนี้ก็
เรามีกล้องเชียวปุ๊บ กี่ชั่วโมง
ตำรวจบ่จับดอกมีแต่ตำรวจจะเอาเงินให้
ใจเด้อบ่ถึกบ่ได้
รู้สึกว่าเอากล่องมาซ้ำเอาอาวุธมา
เฮาซุมเฮาสิเฮ็ดให้ลูกค้าเราหนีแล้วนี่นะ
ย่านกล้อง
เอาก็ซะ
ไป
เดี๋ยวแม่ค้าเสียหาย
เดี๋ยวไปเบิ่งแนวอื่นนี่เนาะทุกคน สิฮอดอาจสะพรอยู่บ่มื้อนี้นะ
อันนี้ยังไง
แม่นยังนี่นะ <laughs> โอ้สบายดีครับน้อยมันอยู่บ่
มีแต่จกเงินเอื่อยบัดเห็นอะไรบ่
เงียบ
ก็ยังอยู่ใน
ลงรถลงหยังอะไรมันดึงลงคล้ายๆกัน สลัดเอากุ้งเนาะทุกคน
แต่ลงโอ้ตกใจ
โว้โว้โว้บ่ได้จักหยัง
โอ้บ่ได้จักอย่างตำเต้าบักกะปูไก่ ให้ดูดีๆก็เอาเงินมาแจกกัน แจกด้วย
<laughs>
บ่เมื่อบ่ ทำหน่อย ก็ว่าจะผ่านทำหน่อย
ยันหมออาย เอ้ย ปะ ไปเบิ่งตัวใหม่อีกเนาะทุกคน รู้สึกว่ามื้อนี้มาต่างถิ่นมื้อนี้นะ
แต่ว่าของขายของหยังนะพี่น้องคือกับบ้านเฮาเลย แต่ว่า พวกของเหรียญหรือว่าลำวงหยังนะผู้พี่น้องมักก็แม่นบ้านเฮาตะกี้นี่พากันไปอันตัดลำมะพร้าวแล้วเฮ็ดประตูโค้งเขา
แม่น
เบิ่งสิหลอดหยังบ่สิหลอดหยัง
สิ้นหลอดยังบ่นี่นะ สินงัวสินควาย
แห้งตีนแห้ง
ขายนั่นอะไรนี่แม่
ตอก2,000
ตอก 2,000 คันเอาแต่ตอกเอ้ยหยอกซื่อๆเด้อ <laughs> ตายแล้วบัดนี้สิถือไม้ค้อนคารามาแท่นี้ ก็ งานบุญอันบ้านเขาเจ้าเนาะทุกคนแบบมันมีหลายรายการหลินกว่าบ้านเฮา มันสิแบบ มีสีสันแล้วก็ม่วนกว่า
ม่วนกว่าเนาะ แน่ วันนี้คือมีตลก
คึกคืนกว่าแต่ว่าแบบคนคือหายแล้ววะ
หายไป แม่ก็วัด
ไปสัมภาษณ์แดนเซอร์อยู่บ่วะ
ไปสัมผัส
<coughs> เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องๆอันแดนเซอร์ก่อนเนาะทุกคนบ่แม่นแดนเซอร์เนาะ อัน
ค่ะ น้องหอด
นางคันภาษาไทยชื่อนางรำเนาะ สบายดี <laughs> สบายดีมาแต่โรงเรียนใดนี่นะ ฮะมศ.โนนสว่างอยู่เมืองอัศพังทองอย่างนั้นเนาะ อ้ายเห็นซุเจ้าฟ้อนน่ะแบบจังซี่ แบบบ่แม่นหยังดอกแบบ 3-4 เพลงก็ยังต่อเนื่องอยู่ <laughs> เก่งเลย ซ้อมบ่ได้ซ้อมเฮิงขนาดบ่ซ้อมใส่หลายเพลง ซ้อมมือเดียวฟ้อนเลยป๋า
กาแฟบ่เคยผ่อนเด้ สอบอยู่แปะ
สุดยอดอะไร
บ่เคยผ่อน ห้ามบ่เคยผ่อน
ซื้อหน้าใด
เวียกงานสามสร้างคือเส้นทางความศรีวิไล เป็นเส้นทางสว่าง มือกันเข้า เฮาทุกคนจงพร้อมเพียงใจ อุทิศตนหยาดเหงื่อแห่งกายพร้อมกันก้าวไปสร้างสาบัวแปง วิทยุคิดหน้า ความลำบากเขาก็หอมแหง สามัคคีทอนโฮมห่วมแหง
บทฟ้อนต่อไปแม่นบท รำดังหวายมักอ้ายจึงได้เว้า
<laughs> โอ้เมื่อย
<laughs> ฝรั่งตกยนต์มาแต่ไส
ใช่ <laughs> ลำวงนะเป็นตาเบิ่งเลย จะเต้นนะอีแง่ก็ออก <laughs> อีแง่ก็ออกก็อยากหัวเลย ตู้ตัวนั้นแหละเดี๋ยวจะไปเบิ่ง บ้านหยังน้องนี่นะ บ้านหยังนี่นะ ฮะ โหสีแก้วเมืองอาจจะวังทองเลยเนาะ โรงเรียนใดนี่นะ โรงเรียนใดพ่อน่ะ ชื่อโรงเรียนอะไร บ่จัก บ่รู้จักชื่อโรงเรียน
เป็นจังไดงามบ่คันงามขอเสียงตบมือดังๆแน่
<laughs> บ่ว่าต่ออีก <laughs> จักเพลงแล้วนี่นะสามเพลงแล้ว
ต่ออีกก็เมื่อยตอนนั้นแหละจักแม่นจักบดแหละ แม่นจักบดแล้ว
เรามายืนเป็นแถวกันนี่ ยืนเป็นแถว
จะเป็นบุญของเขา
นี่นะเขากองอยู่ทางใน เฮาน่ะมาแบบบ่ได้นัดหมาย
เจ้า ถือว่าเป็นได้พี่น้องเอา ลูกหลานเราแสดงศิลปะเนาะ ก็ถือว่า ป้าได้แสดงความอาจสามารถ 3-4 บทพ่อนซ่อม มวนบ่พี่น้อง
ถือติ๊บเขามา
คือเสียงตบมือบ่ดังบ่ได้วะ ขออีกบาทหนึ่งตบให้แน่
ขอบาทเดียวเราขอบาทเดียว <laughs>
ให้อันผู้ที่เขาฟ้อนแล้วบ่ฟ้อนดอกคันบ่เมาเราอะ ลูกหลานบ่ได้กินจักจอก
ใช่
ฟ้อนในพ่อแม่ประชาชนเห็นบทบาทความสำคัญเนาะ เอาพ่อบ้านเอ้ย
ใช่
ไปมอบอันนำอันนี้แรงเงยไปย้ายพลตุกเนี่ยไปเขาลูกหลานคอย พอโทษฮอดไหม คือออกขี้แห่นะ <laughs> ย้ายไปย้ายไปนำใจอาจารย์ขอน้ำเพิ่นนะเนี่ยบ่แม่นทุนอาจารย์ดอก
ฮะ <laughs>